I was busy thinking.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเงินเข้า สองพันหนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์นะครับ อันบนเห็นไหมฮะ วันที่สองเมษาเวลาบ่ายสองนะครับ เงินผมเข้า สองพันหนึ่ง บาทไปอีกแปดสิบ สตางค์นะครับ ค่าอะไรนะ นั่นเป็นค่าไฟฟ้าที่เราขอคืนนะครับ เอ้ย มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวอ่านข่าวให้ฟังนะ ข้อมูลนะครับจาก Spring New Online นะครับ เขาบอกว่ากฟน.เผยคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าให้ประชาชนตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาถึง หนึ่ง เมษายนรวมเงิน สี่ร้อยหกสิบห้า ล้านบาทนะครับ นี่เขาบอกว่าทยอยคืนเงินให้แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะ คืนเงินให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทยอยนะ ทยอยคืนนะครับ นี่นี่นี่ แต่ว่า อ่า เขาบอกว่า ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาจนถึงล่าสุด หนึ่ง เมษายนนะครับ มีผู้ได้รับเงินทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน รายนะครับ คิดเป็นเงินทั้งสิ้น สี่ร้อยหกสิบห้า ล้านบาท บาท บาทนะครับ โดยช่องทางที่รับมากที่สุดก็คือพร้อมเพย์นะครับ ของผมก็คือพร้อมเพย์นะครับ ผมว่าพร้อมเพย์แม่งเร็วสุดนะ ส่วนช่องทางการโอนบัญชีธนาคารหรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ นี่เป็นช่องทางที่จะได้รับรองลงมานะครับ ข้อมูลอันนี้เป็นประโยชน์สุดๆ คืออันนี้ครับ คำถามคือ ช่องทางไหนได้กี่วัน อ่า พร้อมเพย์เขาบอกว่า สาม วันทำการนะครับ ถึงว่าเดี๋ยวของผมมาประมาณ สาม วันจริงๆนะ ได้เร็วมากเลยนะครับ ผมไม่ได้ยื่นเรื่องวันแรกนะ ผมยื่นเรื่องวันที่สอง วันที่สามอะได้แล้วนะครับ แล้วก็ อ่า โอนบัญชีธนาคารกรุงไทยและธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ประมาณ ห้า วันทำการนะครับ นั่นก็คือ เอ่อ บัญชีกรุงไทยหรือและธนาคารไทยพาณิชย์ ห้า วันนะครับ ส่วน สาม โอนบัญชีธนาคารกสิกรไทย สิบ วันเลยอะ กสิกร สิบ วันนะ แล้วก็เคาน์เตอร์เซอร์วิสในเซเว่นนะครับ สาม วันนะครับ เออ สรุปนะครับ อ่า พร้อมเพย์กับเซเว่นเคาน์เตอร์เซอร์วิส สาม วันเร็วสุดนะครับ แล้วก็ อ่า ไทยพาณิชย์ กรุงไทยเนี่ย ห้า วันนะครับ ส่วน กสิกรไทย สิบ วันนะครับ จบนะครับ อ่ะ ส่วน อ่า ใครที่ยังไม่ได้ยื่นนะ ก็เข้าไปยื่นได้ที่ ดับเบิลยู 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 อ่า เดี๋ยวผมขึ้น อ่า description แล้วก็ เอ่อ ตัวหมุดด้านบนมุมขวาให้นะครับ ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ วิธีการขอนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็กระจายข่าวแล้วก็บอกว่าผมได้ตังค์แล้ว โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เย้